หมูนี้มันเป็นอะไรนะ ฉันปลูกอะไรก็เหมือนจะหายไปทุกทีเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกทำอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ยมายุ่งอะไรกับฉันเก็บเก็บเก็บ นั่นแหละเบาๆเดี๋ยวลุงมาแป๊บนึง เอ้ยมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเสียวเข้าลงเรือนแป๊บหนึ่งไหนดูซิปลูกไงวะ สาขโมยมา กดอะไรไม่ได้เลยฮะ เอ๊ะหรือว่าเอาไปขายวะ อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอโอเค อย่างนี้ก็เก็บต่อดีครับผม ไอ้เรื่องขโมยไว้ใจผมได้เลย <laughs> เฮ้ยพวกนายเก็บเก็บเก็บ ขายดิอืมแจมราคาต่างกันปะเฮ้ยแครอทสี่บาท ออโรร่าสิบสามบาท ข้าวโพดสิบบาท อ่า ข้าวสาลีสิบหก กระหล่ำดอกสิบ ผักกาดหก องุ่นสิบเก้า มะเขือเทศยี่สิบเลย เฮ้ยนี่อะไรผักโขมสิบเอ็ด แตงโมสิบแปด ฟักทองสิบสาม โอเคเอาแตงโมแล้วกันมา เก็บไป เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วเฮ้ยจ้า คือ ร้านนี้ร้านอะไรครับ อ๋อเพิ่มไอ้นี่กระเป๋งที่เก็บผักเราสินะ เข้าใจแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ เขาไม่ได้ เนี่ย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 เพื่อนเขา เขาปลูกกันยังไงวะ โอ้โห ยังแจ่มยังสวยอ่ะ อุ้ย อยากปลูกได้จังเลยเออขอโทษครับอ๋อไม่ได้ขโมยครับเล่นเล่นยังไม่เป็นครับเอ่อมา หนึ่งชิ้นนะ มันกดยังไงวะเหมือนจะไม่ได้วะสงสัยต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญซะแล้วลุงฮะมันปลูกยังไงครับผมอุ้ยอย่ามายุ่งกับกู ปลูกไงฮะลุงปลูกปลูกไงในในเรือนอุ้ยกระบะไอหมอนี่ตั้งยี่สิบชิ้นเลยตกลงมันเล่นยังไงวะมันมันมันปลูกไงเดี๋ยว เฮ้ยสงสัยน่าจะเป็นร้านนี้แหละวะ อ่ะอ่ะไหนเข้าอีกสักรอบสิ อ่ะเดี๋ยวไปเก็บให้มันเต็มก่อนละกันมา เก็บไอ้ลุงอยู่ไหนวะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังแป๊บนึงแป๊บนึงลุงอย่าเพิ่งมาเดี๋ยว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 โอ้โถลุงเดี๋ยวดิใจเย็นๆสวัสดีครับพี่ ไหนฮะ เฮ้ยนี่ไงการโอนย้าย นี่ไงสิ่งที่เราเก็บมาห้าชิ้นโอเคกดเลยปะ เอ้ยใช่ด้วยเสียตังค์นิดนึงนะ เอาจัดไปดิอย่างงี้ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าเชิญไปที่เรือนของคุณได้เลยฮะ ไหนดูดิ เฮ้ยมาจริงว่ะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยทำเป็นแล้วเว้ย วู้ มาไปลุยกันต่อฮะ เรื่องขโมยนี่ อะ ลุงลุงแม่งยังเดือด เอ้ยพวกเราเก็บเก็บเดี๋ยวลุงมาเก็บ ให้องุ่นหวานเจี๊ยบมาฉันจะเอาไป ฮึบ เฮ้ยอย่ามาแย่ง ข้าวสาลีก็เอาปะเฮ้ยได้ราคาอยู่ไอ้ลุงมันยังไม่เห็นว่า นี่เอาไปให้หมด อันนี้อะไรวะผักโขมโอเคเอ้ยเหมือนลุงจะมาเดี๋ยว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 ลุงเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยไอ้ดอกนี้ก็เอาไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ความโลภมันเป็นอย่างนี้สินะฉันเข้าใจละ